หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายสัพพเคราะห์เสนียดจัญไร เจริญสุขเจริญใจ มีอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ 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 จังหวัดขอนแก่น ดินแดนแห่งภาคอีสานมีเกจิอาจารย์ชื่อดังนามว่าหลวงปู่ยิ้ม โชติปัญโย วัดโคกูตำบลสาวัตถี ผู้เปี่ยมล้นด้วยบารมีอยู่เมืองนี้ จังหวัดขอนแก่น วัดโคกูแดนดินโบราณสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเลิศล้ำเทพเทวันรักษาห่วงแหน พุทธรูปโบราณรุ่นปางชนะมารปกป้องดูแล ช่วยคุ้มภัยดุจดังพ่อแม่ลูกทุกข์อยากแท้ได้มาพึ่งบุญ มาวัดโคกูหลวงปู่ยิ้มคือคนสำคัญท่านผู้ให้ทุกอย่างดังเกจิอาจารย์นักบุญ ลูกศิษย์ลูกหาได้รับเมตตาเกื้อหนุนปัดเป่าสิ่งไม่ดีคอยค้ำจุน ดังผู้ให้ปัญญาสว่างสวัย จังหวัดขอนแก่น ดินแดนแห่งพุทธธรรมมีเกจิอาจารย์ชายนามผู้มีแต่ให้ พระพัฒนาผู้คนศรัทธามากมาย ทั่วทั้งแคว้นแดนไกล ต่างมากราบไหว้ขอให้โชคดี มาวัดโคกูหลวงปู่ยิ้มคือคนสำคัญท่านผู้ให้ทุกอย่างดังเกจิอาจารย์นักบุญ ลูกศิษย์ลูกหาได้รับเมตตาเกื้อหนุน ปัดเป่าสิ่งไม่ดีคอยค้ำจุน ดังผู้ให้ปัญญาสว่างสวัย จังหวัดขอนแก่น ดินแดนแห่งพุทธธรรมมีเกจิอาจารย์ชายนามผู้มีแต่ให้ พระพัฒนาผู้คนศรัทธามากมาย ทั่วทั้งแคว้นแดนไกล ต่างมากราบไหว้ขอให้โชคดี ขอบคุณมากครับ เพลง หลวงปู่ยิ้มนะครับ ผู้ริเริ่มอาจารย์เจ้าสัวน้อยมุนีนาคราชนะครับ ผมมิ้ลค์ นาคาครับ ได้มีโอกาสได้แต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปผู้เรียบเรียงก็ครูนายชลิตยิ่งยงนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ สาธุ สาธุ สาธุ